Ah, schwierig, genau.
สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาเจอคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์อีกครั้งครับ วันนี้เรามีเรื่องที่เรามาเรื่องกับทรัพย์สมบัติที่ประเทศไทยนะ ลูกค้าอยู่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็เรามาฟังเรื่องนี้กันว่าที่ประเทศฮังการีเขามีอะไรที่นั่งบ้างครับผมมา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะคุณชัยได้ยินค่ะ
โอเคโอเคได้ยินครับนะคืองี้อธิบายผมคร่าวๆผมไลฟ์สดอยู่นะอธิบายให้ผมคร่าวๆหน่อยว่าอะไรเป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ คือว่าหนูอยู่กินกับ ฝรั่งกับป้าป๋ามา10 ปีค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ป้าป๋าได้ทำพินัยกรรมไว้ ล่วงหน้าประมาณ3 ปีกว่าได้ค่ะ
อือฮึ
แต่ว่ายังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะคะ
ครับผม คือไม่ได้แต่จดเป็นสมรสด้วยกันแต่ว่ามีทะเบียนพินัยกรรมไว้
ก็ มีพินัยกรรมไว้ค่ะ แล้วก็พอสักพักหนึ่งป้าป๋าก็บอกว่าให้จดทะเบียนสมรสกับแกให้นั่นเพราะว่าแกคงจะเป็นห่วงเรื่องพินัยกรรมด้วยนะคะ
ครับผม
ก็เลยตัดสินใจจดทะเบียนสมรสกับป้าป๋า
โอเคคือคุณจดทะเบียนหรือเปล่าจดทะเบียนกับเขาไหม
จดค่ะ
จดนะจดทะเบียนนะโอเคครับยังไงต่อครับ
ค่ะ ก็เลย ป้าป๋า ก็จดทะเบียนแล้วก็อยู่กับป้าป๋าได้ปีหนึ่งป้าป๋าก็เสียค่ะเพราะว่าแกป่วย คือข้างในก็ป่วยหลายอย่างค่ะข้างใน
อืม
ทำบายพาสมั่งอะไรมั่งหลายอย่างค่ะแต่ว่าหนูก็ดูแลแกมาตั้งนานแล้วค่ะ
อือฮึอือฮึ อ่า เอกสารที่คุณส่งมาให้เรานะครับแล้วมีการตรวจสอบคำมาพิสเลนตันเยนชันลูกมัน
ค่ะ
vom die Kundschaft vom Ungarn
Ja, ja, das.
ลูกมัน ฮะคือตอนนี้เรามีทีมทนายความที่ประเทศฮังการีให้คุณเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทรัพย์สินเงินทองที่จะได้ก็จะมี มีที่ได้มีรายได้ที่ได้อ่ะเดี๋ยวเราตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วคอมตอนนี้
ค่ะ
Sag ich sofort.
คอม ครับผมโอเค
ขอบคุณมากนะคะคุณชัย
สวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะ
สวัสดีค่ะ
Yes, I just wanted to tell you that I read the will and of your late husband, and the situation is following. You was appointed as an executor. That means that you're responsible of the whole heir. That means that you have to talk to the banks and talk to everyone and to the judge that you are responsible. All the assets in Thailand is yours. Everything.
เดี๋ยวแป๊บนึงผมจะแปลให้ฟังครับนะเอาเสียงมาเอาต่อ
ค่ะ
Also wie gesagt, wir haben jetzt einen interessanten Fall. Der Die Witwe hat Folgendes geerbt. Ihr gehört das ganze Vermögen in Thailand. Sie, ja.
คืออย่างนี้ครับทุกอย่างที่คุณได้ก็คือคุณจะได้ที่ประเทศไทยเป็นของคุณคนเดียวหมดเลยอันนี้ลูกหลานไม่มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ได้โอเคไหม
ค่ะ
Sie ist auch Willensvollstreckerin.
ค่ะค่ะ
Das heißt, sie ist verantwortlich für das ganze Erbe.
คุณเป็น คุณเป็นคนดูแลทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลย
ค่ะ
Es gibt nur ein Einzigartigkeit, dass das in Ungarn, auch dort gibt es ein Haus, ein Grundstück und das wird geteilt zwischen 50% für die Witwe und 50% für den Sohn aus der ersten Ehe.
เท่ากับคุณจะได้ประมาณ50%ครับของที่ประเทศฮังการีนะครับก็คือลูกชายก็ได้ด้วยเขามีลูกชายติดใช่ไหมครับ
ค่ะ มีหนึ่งคนค่ะเสียจริงๆแล้วมีสองคนแต่ว่าเสียไปแล้วคนหนึ่งค่ะ
โอเคเท่ากับคุณได้นะครับ50%ที่นั่นแต่ลูกชายก็ต้องได้ด้วยอันนี้ผมคิดว่าโอเคแฟร์นะที่สามีคุณทำให้แฟร์
ค่ะ ค่ะหนูเต็มใจค่ะหนูเต็มใจค่ะพี่
นะครับผม ฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทางเราก็มีทนายที่ประเทศฮังการีที่ดูแลให้คุณจะมีใบมอบอำนาจให้ทนายครับผม นะ Hast du was noch zu sagen?
ค่ะ
Ja, also the case will take around more or less around a half a year, maximum three-fourths of the year, then everything should be finished because it's internationally. So we have to take care in Hungary, which we have a lawyer which takes care of our needs, and he's very good. We already have experience with him with another case. So it will take a while, but at the end you will get most of the will. And yes, I would say three-fourths of a year, everything should be done.
Sag mal auf Deutsch.
Also dieser Fall geht ein bisschen länger. Ich denke, dass es circa 7, 8 Monate dauern wird, weil es ist Thailand involviert, es ist Ungarn involviert. Also wir haben einen Anwalt in Ungarn, der schon Erfahrung gesammelt hat in dieser Sache. Und ich muss ihn jetzt kontaktieren, ich muss ihm den Fall erklären. Wir müssen natürlich den Grundstück, müssen wir wissen, was es wert hat. Wir müssen den Sohn kontaktieren, also es gibt schon zu tun. Und ich denke, 7, 8 Monate wird es dauern, bis alles beendet ist.
คืออย่างนี้ตอนที่ประเทศไทยคุณต้องขึ้นเป็นผู้ได้รับสิทธิมรดกด้วยที่ประเทศไทยเดี๋ยวทางทีมงานคุณชัยสแซนก็จะจัดการให้ทนาย ที่
ค่ะ
จุดนั้นเดี๋ยวเราคุยทีหลังแล้วก็ที่ประเทศฮังการีเราก็มีทนายที่เราของเรานะครับจะบอกว่าทนายของเราก็ต้องตรวจสอบว่าทรัพย์สมบัติอยู่ไหนเป็นไงบ้างทุกอย่างไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บเลยมันจะมีไปที่กรมมรดกก่อนว่าที่กรมมรดกที่เขาเขียนมามีอะไรบ้างเช่นมีบ้านที่ดินต่างๆจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็แบ่งกันทางทีมงานทนายของเราก็จะส่งให้แน่นอนมีใบมอบอำนาจนะครับถ้าไม่มีใบมอบอำนาจทางเราไม่สามารถทำได้นะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณชายค่ะ
เงิน ฟังผมแป๊บนึงเงินจะเข้าที่ธนาคารคุณก็คือผ่านที่ทนายหรือทนายหักเรียบร้อยหมดแล้วค่าทำงานเขาเดินต่างแล้วก็หักไปให้คุณที่ประเทศไทยต่ออันนี้ทุกอย่างอยู่ข้างในระบบหมดเลยนะครับไม่ใช่ว่าได้เงินน้อยมาเถียงผมอย่างงู้นคนนี้ไม่เอานะผมบอกให้ทราบว่าตอนนี้นะครับผมเพื่อความสบายใจ
ค่ะ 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 ค่ะ
โอเคไหมครับ
โอเคค่ะยังไงก็ให้ทนายเมตตาหนูบ้างนะพี่
เคลียร์ไหมครับผม ครับผมเนาะเดี๋ยวเราทำงานเต็มที่นะก็ยังไงก็รอนะครับเดี๋ยวมีใบมอบอำนาจไปให้นะครับผมเนาะประมาณนี้
ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับเพราะว่าเราทำงานด้วยใจนะเดี๋ยวเราจะมีเอกสารรับรองทำการเซ็นชื่อทุกสิ่งอย่างครับไม่ใช่ว่ามาพูดปากเปล่าเราไม่เอานะเพราะบางคนก็อย่างงู้นอย่างนี้เราไม่ชอบเราไม่ชอบนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำให้ถูกต้อง
ๆค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นบุญของหนูแล้วที่ได้เจอพี่
ทำถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ให้ดูแลให้เป็นผู้ดูแลให้แล้วก็ตามสิทธิ์ของประเทศไทยเดี๋ยวเราจะติดต่อทีหลังว่าเดี๋ยวคุณอำนาจจะติดต่อไปนะครับเรื่องเกี่ยวกับขึ้นศาลเป็นผู้รับมรดกด้วยครับถ้าไม่ได้ตัวนี้ก็ไม่สามารถที่เป็นผู้รับมรดกที่ต่างประเทศได้นะครับผมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคประมาณนี้แล้วกัน
ค่ะ
นี่ไหมตอนนี้
No, that's all.
ขอบคุณมากค่ะพี่
โอเค
ขอบคุณมากค่ะคุณ
That's all.
ชัย
So let's go to work.
ครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
โอเคค่ะตั้งที่เชิญค่ะ
ครับ ครับ FC ทุกท่านก็ประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวทรัพย์สินเงินทองที่อยู่ต่างประเทศนะครับเราก็ต้องตรวจสอบนะครับผมแล้วก็
ค่ะค่ะ ค่ะ
ทางด้านเงินต่างๆไม่ใช่ว่าวันนี้คุณส่งเอกสารมาปุ๊บบอกว่าได้อะไรบ้างมันไม่ใช่มันต้องการตรวจสอบก่อนจากทีมงานทนายความนะครับเนาะจากที่ต่างประเทศประเทศฮังการีเราก็มีทนายความที่นั่นแล้วก็หลายๆประเทศเราก็มีนะครับเพราะฉะนั้นการตรวจสอบเราต้องตรวจสอบเมื่อตรวจสอบเรียบร้อยหมดแล้วว่ามีเราต้องขึ้นและต้องมีอะไรใบมอบอำนาจจากทางทนายด้วยนะครับประมาณนี้ด้วยกันครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังแล้วก็กรุณาแชร์ต่อนะครับสวัสดีครับ สอง